สวัสดีค่ะทุกคนพบกับเซลล์มะนาว Honda โคราชนะคะ แล้วก็วันนี้มะนาวพาทุกคนมาชมกับรถที่มะนาวจะเตรียมส่งมอบรถให้ลูกค้านะคะ คันนี้ที่ทุกคนชมอยู่ค่ะเป็นรถยนต์ Honda City Turbo รุ่น เอส วี นะคะ ซึ่งคันนี้เป็นรถสีขาวนะคะ รถคันนี้สีขาวนะ ก็สำหรับคันนี้นะคะที่มะนาวพาทุกคนมาชมเป็นรถลูกค้ามะนาวเองค่ะ ก็จะเตรียมส่งมอบรถให้ลูกค้าในวันพรุ่งนี้นะ ลูกค้าเดินทางมารับเองที่โชว์รูมค่ะ โชว์รูมมะนาวอยู่ที่โคราชฮอนด้านะคะ ตรงข้ามกับตลาดนัดเซฟวันนะคะ หาง่ายอยู่ติดกับถนนใหญ่เลย มาค่ะสำหรับคันนี้เนาะรถยนต์ Honda City Turbo รุ่น เอส วี นะคะ ก็ราคาจำหน่ายอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ยังไม่รวมกับค่าสีสำหรับคันนี้เป็นสีขาวมุกค่ะ มีค่าสีเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ราคาสุทธิคันนี้อยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเองค่ะ ก็สำหรับ City คันนี้นะคะ ก็เป็นตัวที่ minor ใหม่นะคะ ที่มี Honda Sensing มาด้วยเนาะ แล้วก็สำหรับคันนี้นะคะ พร้อมแล้วนะที่จะกลับบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันนะว่าคันนี้ติดตั้งอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ เริ่มต้นจากด้านหน้าของรถยนต์ค่ะ คันนี้มะนาวบอกก่อนนะว่าเดิมๆของกระจังหน้าของรุ่น เอส วี นะคะ จะไม่ใช่แบบนี้นะ ซึ่งคันนี้นะคะมะนาวแบบว่าแถมให้ลูกค้าเพิ่มเนาะ ก็จะเป็นในส่วนของกระจังหน้าแบบ อาร์ เอส นะคะ พร้อมกับสัญลักษณ์โลโก้แบบนี้เลย ก็ลูกค้าได้ไปเลยนะคะ แล้วก็สำหรับลูกค้านะคะที่รับรถช่วงนี้มะนาวมีในเรื่องของของแถมที่เป็นสเกิร์ตรอบคันให้ด้วยนะคะ ไม่ต้องซื้อเพิ่มเติมเลย ถัดมานะคะก็จะเป็นในส่วนของไฟตัดหมอกนะคะ ไฟตัดหมอกจะอยู่บริเวณนี้ ไฟตัดหมอกเนี่ยจะเป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ แล้วก็ด้านหน้าค่ะก็จะมีในส่วนของชิ้นส่วนของสเกิร์ตนะคะ ด้านซ้ายและด้านขวา ก็ติดตั้งทั้งหมดแล้วเรียบร้อยนะคะ ถัดมาบริเวณด้านข้างของรถยนต์นะคะ ก็มีติดตั้งในส่วนของคิ้วตกแต่งซุ้มล้อหน้านั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีสเกิร์ตด้านข้าง สเกิร์ตด้านข้าง อ่ะมะนาวบอกก่อนนะว่าคันนี้ลูกค้ามะนาวนะคะ ก็คือขอมานะว่าแบบว่าสีสเกิร์ตรอบคันให้ทำเป็นสีเดียวกันกับสีรถยนต์ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ สเกิร์ตที่มะนาวให้ลูกค้านะเป็นของแท้ modulo นะคะ ของแท้ modulo เนี่ยค่ะ มีสัญลักษณ์ modulo modulo เนี่ยก็คือเป็นชุดแต่งนะคะ เป็น accessory จาก Honda เลยนะคะ ก็ตกแต่งแล้วก็จะประมาณนี้เลยนะคะ เข้ารูปกันกับรถยนต์เลย ตรงนี้ก็จะเป็นมุมด้านข้างนะคะ ก็จะประมาณนี้เลย ถัดมานะคะ ชิ้นส่วนบริเวณนี้นะคะ จะเรียกว่าคิ้วกันสาด มะนาวบอกเลยว่า อุปกรณ์ทุกชิ้นนะคะ ที่มะนาวพูดก็คือจะเป็นอุปกรณ์ที่แถมให้ลูกค้าทั้งหมดเลย แล้วก็สำหรับบริเวณภายในนะคะ ที่ติดตั้งเพิ่มเติมก็จะมีในส่วนของคิ้วบันไดแบบ แอล อี ดี ไฟสีขาวนะคะ จะติดส่องที่บริเวณนี้เลยเวลาที่เราเปิดประตูนะ แล้วก็จะมีในส่วนของไฟส่องสว่างที่เท้าให้ด้วยนะคะ ซึ่งก็เป็นสีขาวเช่นเดียวกัน ถัดมานะคะก็จะเป็นบริเวณด้านท้ายของรถยนต์นะคะ ก็จะมีสเกิร์ตหลังนะคะ ก็จะเป็นชิ้นส่วนนี้ แล้วก็ชิ้นส่วนนี้นะคะ บริเวณด้านหลังนะคะ มีติดตั้งสเกิร์ตท้ายให้ด้วยนะคะ สเกิร์ตด้านหลัง ก็คือคันนี้ติดตั้งสเกิร์ตรอบคันนั่นเองค่ะ แล้วก็มีในส่วนของสปอยเลอร์ ซึ่งสปอยเลอร์นะคะ ชิ้นส่วนนี้ที่เป็นสีดำเนี่ย ก็คือจะเป็นแบบ เขาเรียกว่าเป็นแบบของ อาร์ เอส นะคะ ก็คือจริงๆก็สามารถสั่งทำสีได้นะคะ ว่าจะเอาเป็นสีเดียวกันกับสีรถยนต์ไหม หรือว่าจะติดตั้งเป็นสีดำแบบนี้ก็ได้เลย โอเคค่ะ อุปกรณ์ถัดมาเนาะ ก็จะเป็นในส่วนของเซ็นเซอร์ถอยสองจุดนะคะ ก็ทำสีเดียวกันกับสีรถยนต์เลย ด้านหลังนะคะ ก็จะมีถาดท้ายนะคะ บริเวณนี้เรียกว่าถาดท้ายนะ มะนาวก็ให้เป็นของแท้เช่นเดียวกัน แล้วก็เปิดใต้ถาดท้ายจะมียางอะไหล่นะคะ แล้วก็ถุงเครื่องมือจะอยู่ที่นี่นะคะ ก็ครบถ้วนนะคะ ในส่วนของอุปกรณ์ก็เตรียมส่งมอบแล้วนะ แล้วก็บอกเลยว่าโปรโมชั่นรถช่วงนี้ดีมากๆเลยส่งท้ายปี แล้วก็บริเวณผู้โดยสารตอนหลังเนาะ ผู้นั่ง คนที่นั่งด้านหลังนะคะ คันนี้มะนาวก็ปูผ้ายางให้แล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มีในส่วนของคิ้วบันไดนะคะ คือคิ้วบันไดอ่ะคู่หน้าจะเป็นแบบ อ่า จะเป็นแบบ แอล อี ดี แต่ด้านหลังนะคะ จะเป็นแบบสแตนเลสนะ รุ่น เอส วี มือจับโครเมียมเนาะ ภายในเป็นเบาะหนังนะคะ แล้วก็ตกแต่งด้วยแบบว่าแถบสีแดงตัดกันกับสีดำนะคะ ก็คือรุ่น เอส วี เนี่ย เอาจริงๆตั้งแต่ตัวก่อนไมเนอร์ก็ได้รับความนิยมมาโดยตลอดนะ เพราะว่าเขาได้เบาะหนังมาด้วย แล้วก็ถ้าในรุ่นเดิมนะคะ รุ่นก่อนไมเนอร์เนี่ย ภายในบริเวณที่เป็นสีแดงๆแบบนี้ค่ะ เขาจะเป็นสีเบจนะตัดกัน แต่ตอนนี้นะคะ รุ่นที่ไมเนอร์มาแล้วก็ให้เป็นในส่วนแบบสีแดง แต่ไม่ได้แดงจ๋านะคะ ก็จะแบบเออมีมีความเป็นแดงแบบเลือดนกเนาะถัดมานะคะ ก็จะเป็นในส่วน อันนี้ภายในนะคะ มะนาวเข้ามาภายในละ แล้วก็จะมี เอ่อ อุปกรณ์ที่มะนาวให้ลูกค้าเพิ่มเติมนะคะ ก็คือกล้องบันทึกหน้ารถตัวนี้เลยนะคะ อ่า ชิ้นส่วนนี้ก็เป็นของแท้ Honda เช่นเดียวกันนะคะ กล้องบันทึกหน้ารถ modulo แล้วก็บริเวณนี้นะคะ ก็จะเป็นแป้นวางเท้าแบบสปอร์ตนะคะ ตรงนี้ก็เพิ่มเติมให้ลูกค้าเช่นเดียวกัน เพราะว่าเดิมๆที่มาจากโรงงานจะไม่มีนะคะพอมองอย่างนี้เนาะ ทุกคนอาจจะไม่เห็นไฟส่องสว่างที่เท้านะคะ จะอยู่บริเวณนี้ ก็จะมีทั้งหมดด้วยกันทั้งสองฝั่งเลยนะคะ อุปกรณ์ภายในก็จะประมาณนี้นะ แล้วก็ในวันรับรถนะคะ ลูกค้าจะได้รับกุญแจแบบนี้ทั้งสองดอกเลย ก็ให้เลือกใช้ดอกใดดอกหนึ่งนะคะ อย่างที่มะนาวแจ้งนะ คือรุ่นนี้ minor มาแล้วนะคะ ก็เพิ่มจากรุ่นเดิมมาประมาณหมื่นหนึ่งเนาะ ก็ได้ Honda Sensing มาด้วย แล้วก็ในส่วนของมาตรวัดหน้าตาก็เปลี่ยนไปนะคะ แล้วก็อย่างที่มะนาวแจ้งนะ ต้นคลิปที่ด้านหน้าติดตั้งในส่วนของไฟตัดหมอกเนี่ย ก็จะมีเนี่ยค่ะ สวิตช์ที่เปิดอยู่บริเวณสวิตช์กั้นไฟหน้าเลยนะคะ ของแท้จะเปิดที่บริเวณนี้นะคะ เวลาที่เราเปิดเนาะ สำหรับรถเราเนี่ยเขาจะมีปรับไฟหน้าให้อัตโนมัติใช่ไหมคะ ก็ถ้าเราสตาร์ทรถในที่มืดเนี่ย ไฟหน้าเราจะติดตรงนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะคะ ถ้าอยากปิดก็หมุนเข้าหาตัวเรานะคะ ถ้าอยากเปิดไฟตัดหมอกก็หมุนออกนั่นเองนะคะ แล้วก็อย่าลืมเปิดไฟหรี่ด้วยนะ แล้วก็รุ่น เอส วี ของเรานะคะ ก็จะเป็นหน้าจอทัชสกรีนแบบนี้มาให้เลย ใช้งานง่ายนะคะ มี Air Auto ให้ด้วย มีตำแหน่ง ยู เอส บี ให้ถึง สอง ตำแหน่ง แล้วก็อย่างที่มาแจ้งก็คือ ด้วยความที่เป็นกล้องบันทึกหน้ารถของแท้นะคะ เราจะไม่ได้มายุ่งหรือว่ามาเสียบปลั๊กที่บริเวณนี้เลยนะคะ ช่องนี้ก็ใช้งานได้เพิ่มอีกช่องหนึ่งเลย แล้วก็มีตำแหน่งที่วางแก้วน้ำอีก สอง ตำแหน่งค่ะ มีพนักเท้าแขวนด้วย นี่ก็คือในรุ่น เอส วี ก็คันนี้ติดตั้งประมาณนี้นะคะ ก็สำหรับลูกค้านะคะที่เข้ามาชมคลิปนะคะ แล้วก็อยากได้รถยนต์ Honda City สวยๆ แบบนี้สักหนึ่งคันนะคะ หรือว่ารถยนต์ Honda รุ่นอื่นๆนะ สามารถทักเข้ามาสอบถามเซลล์มะนาวได้เลยนะคะ โปรโมชั่นส่งท้ายปีนะคะ คือแบบโปรเยอะมากนะคะ เราจะเลือกเป็นทางเลือกที่ได้รับของแถมส่วนลดสุดคุ้มก็ได้ หรือว่าจะเป็นในส่วนของ Honda Exclusive Care นะคะ รวมถึง ยังได้ลุ้นลุ้นรางวัลนะคะ จากทาง Honda ใหญ่อีก สอง ต่อเลยนะคะ บอกเลยว่าวันนี้เราออก City นะ ครั้งหน้าเขาจับฉลากจับรางวัลเนี่ย เราอาจจะได้รถยนต์ที่แบบ เออ อีกคันหนึ่งก็ได้นะคะ ก็มาลุ้นเอาเนาะ สนใจออกรถยนต์ Honda นะคะ แอดไลน์มาหามะนาวได้เลยนะ ยินดีตอบทุกคำถาม แล้วก็ยินดีให้คำปรึกษา เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ